เมื่อพระยสกุลบุตรบรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้ว และสหายของท่านจำนวน54รูปซึ่งบวชในภายหลังบรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้ว ในขณะนั้นมีพระอรหันต์จำนวน61องค์รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วย ข้อความต่อไปมีว่าอย่างไรครับ
เรื่องพ้นจากบ่วง ข้อ 32 ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ แม้พวกเธอก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ พวกเธอจงเที่ยวจาริก เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ พวกเธออย่าได้ไปรวมทางเดียวกันสองรูป จงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะครบบริบูรณ์ บริสุทธิ์ สัตว์ทั้งหลาย จำพวกที่มีธุลี คือกิเลสในจักษุน้อยมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อม ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เราก็จะไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรม เรื่องพ้นจากบ่วงจบ เรื่องมาร ข้อ 33 ครั้งนั้น มารผู้มีใจบาป เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้นแล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า ท่านเป็นผู้อันบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ผูกพันไว้แล้ว ท่านเป็นอันเครื่องผูกใหญ่รัดรึงแล้ว แน่สมณะ ท่านจะไม่พ้นเรา พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เราเป็นผู้พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ เราเป็นผู้พ้นแล้วจากเครื่องผูกใหญ่ ดูก่อนมาร ท่านถูกเรากำจัดเสียแล้ว มารกราบทูลว่า บ่วงนี้เที่ยวไปได้ในอากาศ เป็นของมีในจิต สัญจรอยู่ เราจะผูกมัดท่านด้วยบ่วงนั้น แน่สมณะ ท่านจะไม่พ้นเรา พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เราปราศจากความพอใจในอารมณ์เหล่านี้ คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ อันเป็นที่รื่นรมใจ ดูก่อนมาร ท่านถูกเรากำจัดเสียแล้ว ครั้งนั้น มารผู้มีใจบาปรู้ว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเรา ดังนี้แล้ว มีทุกข์ เสียใจ หายไปในที่นั้นเอง เรื่องมารจบ
จากข้อความที่ได้กล่าวมาแล้วนี้แสดงให้เห็นว่า ทรงประถมนิเทศเพื่อส่งพระอรหันตสาวกไปประกาศพระพุทธศาสนา โดยทรงประทานพระดำรัสโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาก็คือ โดยพระองค์ได้ตรัสถึงความที่พระองค์และพระสาวกอีก60องค์นั้นเป็นผู้พ้นจากบ่วงแห่งมารทั้งที่เป็นของมนุษย์และทั้งที่เป็นทิพย์ได้อย่างหมดสิ้นแล้วนั่นก็คือทั้งหมดบรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้ว บ่วงแห่งมารคือกิเลสได้แก่โลภะซึ่งเป็นกิเลสกาม และรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจซึ่งเป็นวัตถุกาม ที่ผูกสัตว์ไว้ในวัฏฏะ อันมีอวิชชาคือโมหะความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นเป็นรากเหง้า ได้ถูกทำลายแล้วด้วยอรหัตตมรรคญาณอันเป็นการบรรลุประโยชน์สูงสุดซึ่งเป็นประโยชน์สุขส่วนตนได้แล้ว ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกแล้ว ส่งให้พระอรหันตสาวกเหล่านั้นได้ทำประโยชน์แก่บุคคลอื่นคือทำให้บุคคลอื่นได้พ้นจากความทุกข์ในวัฏฏะ คือพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องลุยเพลิงแห่งวัฏฏะอีกต่อไป ได้รับประโยชน์เกื้อกูลได้รับความสุขทั้งแก่ชนหมู่มาก ทั้งที่เป็นเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดพระองค์จึงให้แยกกันไปทางละรูป ไม่ให้ไปทางเดียวกันสองรูปคือไม่ให้ไปเป็นหมู่เป็นคณะ และให้แสดงพระธรรมที่งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด คำว่างามในที่นี้หมายถึงโสภณธรรม คือธรรมที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ได้แก่ทางดับทุกข์คือมรรคมีองค์8นั่นเอง งามในเบื้องต้นนั้นก็คืองามด้วยกุศลศีลที่ประกอบไปด้วยปัญญา อันได้แก่สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะ ซึ่งเป็นวิรติเจตสิกเกิดขึ้น จิตที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำกิจละเว้นจากทุจริตทางกายทางวาจา คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดโกหกพูดคำหยาบพูดส่อเสียดและพูดเพ้อเจ้อ และเว้นจากการประกอบอาชีพทุจริต งามในท่ามกลางก็คือกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาซึ่งเป็นความสงบจากอกุศลของจิต อันประกอบไปด้วยสัมมาวายามะ คือเพียรในการระวังไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น เพียรในการละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป เพียรในการอบรมกุศลให้เกิดขึ้น เพียรในการรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม สัมมาสติคือความระลึกชอบ ซึ่งเป็นสติเป็นไปในกายในเวทนาในจิตและในธรรม สัมมาสมาธิกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตสงบจากอกุศล งามในที่สุดก็คือกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ได้แก่สัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ สัมมาทิฏฐิก็คือ รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงซึ่งกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้เดี๋ยวนี้คือทั้งเห็นทั้งได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ว่าเป็นความจริงอันประเสริฐ4ประการ ได้แก่เป็นทุกข์ เหตุแห่งทุกข์การดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ ทุกข์ก็คือ ความเกิดความแก่และความตาย ซึ่งเป็นไปในทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ ทั้งนามรูปนั้นแต่ละขณะเดี๋ยวนี้มีทั้งเกิดทั้งแก่และทั้งตาย คือเกิดดับแปรเปลี่ยนอยู่ทุกๆขณะ เป็นการเกิดดับและแปรเปลี่ยนอย่างตลอดสาย เป็นการเกิดดับสืบต่อกันอย่างต่อเนื่อง เหตุเกิดแห่งทุกข์ก็คือไม่รู้ว่าขณะนี้เกิดและดับแปรเปลี่ยนคือไม่รู้ว่าเกิดทุกขณะแก่ทุกขณะและตายทุกๆขณะ ความไม่รู้อันนี้เองจึงทำให้ติดข้องต้องการอยากได้ซึ่งเรียกว่าทำให้เกิดตัณหาหรือโลภะ และกิเลสทั้งปวงติดตามมาในเมื่อได้เห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ก็เกิดทั้งความรักและความชังคือเกิดโลภะบ้างเกิดโทสะบ้างด้วยความเป็นเราของเราตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลายึดมั่นถือมั่นอยู่ตลอดเวลาด้วยความเห็นผิดด้วยความเข้าใจผิด จึงเป็นสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ นิโรธะคือการดับทุกข์นั้นก็คือดับความไม่รู้นั้น เมื่อความไม่รู้นั้นดับ กิเลสทั้งปวงมีโลภะเป็นต้น ก็ดับโดยไม่เหลือ ก็ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเศร้าโศกไม่ต้องเสียใจพิไรรำพันไม่ต้องมีทุกข์กายทุกข์ใจเป็นต้นอีกต่อไป มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นั้นก็คือ รู้ว่าขณะนี้มีทั้งเกิดแก่และตายอยู่ทุกๆขณะ มีแต่ความว่างเปล่าจากความเป็นอัตตาตัวตน ว่างเปล่าจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ว่างเปล่าจากความเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เพราะเกิดแล้วดับแล้วนั้นแปรเปลี่ยนไปแล้วนั้นว่างเปล่าแล้วนั้น คือไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆเลยในแต่ละขณะ มีแต่ความจริงอย่างนี้ที่เรียกว่าเป็นธรรมะทั้งนั้น เมื่อรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ก็ดับความไม่รู้ได้ตามลำดับของความรู้ ดับความไม่รู้ได้ดับความไม่เข้าใจได้ตามลำดับความเข้าใจที่เกิดขึ้น จนถึงประจักษ์แจ้งในอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง ทำให้เกิดโลกุตตรปัญญาคือโลกุตตรมรรคได้แก่โสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคในที่สุด นี่คือความงามของพระธรรมที่งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและงามในที่สุดอันได้แก่กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นตามลำดับจนสามารถดับกิเลสได้ ปัญญานี่เองทำให้บรรลุประโยชน์สูงสุดคือดับทุกข์ในวัฏฏะได้อย่างหมดสิ้นได้แก่บรรลุพระนิพพานนั่นเอง ผู้เป็นเช่นนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีพรหมจรรย์อันถึงที่สุดแล้ว คือได้ประพฤติอย่างประเสริฐ จนสามารถดับทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป ในบรรดาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ที่ได้สะสมความเข้าใจถูกความเห็นถูก มีความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง ได้สะสมมาหลายภพหลายชาติแล้ว แม้ได้สะสมกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญามาแล้วก็จริงอยู่ แต่เมื่อไม่ได้ฟังพระธรรมก็ไม่สามารถที่จะบรรลุถึงประโยชน์สูงสุด คือดับกิเลสทั้งปวงได้ คือไม่สามารถที่จะได้บรรลุประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าและประโยชน์สูงสุด คือไม่สามารถทำลายอวิชชาตัณหาอุปาทานได้ แต่เมื่อได้ฟังพระธรรมแล้ว ก็สามารถที่จะบรรลุประโยชน์ดังกล่าวได้ เพราะอริยมรรคคือกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา จะเกิดขึ้นได้ก็จากฟังพระธรรมเมื่อฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองให้เกิดความเข้าใจความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้นเมื่อเกิดขึ้นก็จะทำจิตของตน ละคลายความไม่เข้าใจ ละคลายความเห็นผิดนั้นได้ตามลำดับ พระองค์จึงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยมีอยู่ เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อม ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมี และพระองค์ตรัสต่อไปว่า แม้เราก็จะไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรม ได้เห็นถึงพระมหากรุณาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีแก่มหาชน อันประกอบไปด้วยเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ยังวนเวียนอยู่ในเพลิงแห่งทุกข์ของวัฏฏะคือการเกิดแก่เจ็บตายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จะพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะได้นั้นก็ต้องฟังพระธรรม ให้เกิดความรู้ความเข้าใจซึ่งเป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา พระธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุด เพื่อได้รับประโยชน์ทั้งในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าและประโยชน์สูงสุด คือพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป